ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม ก็อยู่ใน Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.13.1 นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod เช่นเคยครับทำไมมือเป็นงั้นล่ะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod missile ครับก็เป็น missile ล้างโลกเลยทีเดียวครับถ้าใช้แบบผิดวิธีครับล้อเล่นก็มันจะมี missile หนึ่งครับที่มันรุนแรงมากครับที่ทำให้เครื่องผมค้างเลยครับก็คืออันนี้ครับ missile นี้ครับทำให้เครื่องค้างเลยครับนี่ตอนแรกอัดไปรอบนึงแล้วอ้าวอยู่ไหนวะ เนี่ย เนี่ยเลยลบไปละมันค้างครับเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ missile ไอ้สีฟ้าละ เล่นสักเครื่องค้างเลยครับจะลองใช้ก็ได้นะ missile สีฟ้าโอเคครับนี่วิธีใช้ครับก็เดี๋ยววิธีเสกก็นี่ครับนี่ให้มาที่ช่อง2ครับนี่เตรียมอันนี้กับอันนี้ครับแล้วก็ช่องสุดท้ายอ้าวช่อง3ครับ ช่อง3ครับนี่เตรียมนี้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 ครับก็เตรียมนี้เตรียมนี้เตรียมนี้ครับก็เป็นพวก missile ครับ missile ต่างๆครับ แต่ห้ามใช้ Toolbox นะครับแอปเสกของ Toolbox ครับ Too Many Items ห้ามใช้นะครับเพราะว่ามันจะค้างครับเวลาเข้าไปเสกโอเคก็นี่ครับวิธีใช้ก็นี่ครับ ให้วางอันนี้ครับวางอันนี้ แล้วก็ นี่ครับเอาพวก missile ครับมาวางตรงสี่เหลี่ยมโอเคแล้วก็ใช้ดวงตา Ender เอ้ยไม่ใช่ดิ Ender Pearl ก็ให้มากดนะครับตรงสีดำๆครับเนี่ยกดตรงสีดำๆแล้วก็ไป mark จุดไว้ครับ mark จุด mark จุดตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยว เกาะนี้มันเล็กดีว่ะเดี๋ยวครับ เราจะมาถล่มเกาะนี้ถล่มเกาะนี้ ป๊อกตรงนี้เลยแล้วก็กลับไปกดครับกลับไปกดกลับไปกดมันไกลแท้ล่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองสักอันนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นไงล่ะเจ๋งแต่มันน่าจะเร็วกว่านี้เนาะแบบขึ้นลงปูดลงปัดนะแต่เดี๋ยวเราจะไปไม่ทันครับก็เดี๋ยว ไปแล้ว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 เอามาแล้วมาแล้วครับนี่ มาครับกำลังตกครับนี่ครับ3 2 1 1ตูม นี่ครับโอ้ยอีกสักอันต่อไป TNT ดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมันบินไกลแท้ละ โอเคครับนี่ฐานปล่อยจรวดตรงนี้ครับเราจะไปบุกประเทศเพื่อนบ้านครับ อันนี้สงครามโลกครั้งที่3ครับเดี๋ยวลืมเซตครับ ตอนนี้เรากำลังบุกพม่าครับไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคครับมานี่ ตึง นี่คือเกาะอะไรดี เกาะอะไรดีวะโอเค เอาละครับกำลังปล่อย missile ครับ3 2 1ตึ๊ดตึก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 นี่คือภาพ slow ครับเรากำลังถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็นี่เป็นงี้ครับ เล่นไปเยอะแล้ว โอเค รอ ไปแล้ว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 เล่นจนมืดเลยครับ ดึกดื่นมืดค่ำเอาแล้ว เอาแล้ว มันมาแล้ว เกาะหายแน่นอน ตายแน่ ตายแน่ บึ้ม เอา แค่นี้เองเหรอ อะไรวะ ที่เมื่อกี้มันแรงเนี่ยครับ ไอ TNT เนี่ย ดู มันใหญ่นะ เนี่ย อันแรกนั่นแหละที่ทำให้ค้างนะครับ ไอสีฟ้าๆเนี่ย เครื่องผมน็อกเลย โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนลงครับ ก็นี่ วิธีลงครับ ก็ให้กดประแจนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด Launcher Option โอเค แล้วก็นี่ครับ ปิด Enable Add-on นะครับ Too Many Items แบบ APK ไม่ใช้ครับ เดี๋ยวเครื่องค้าง โอเค แล้วก็มากดเปิดตรงนะครับ Enable Mod PE Script Support นะครับ กดเข้าไป นี่ตอนแรกยังไม่มีใช่ไหมล่ะ ให้กด Import กด Local Storage นะครับ กด Download นะครับ นี่ mod จะชื่อนี้ครับ Missile ครับ mod ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดปอตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไร .js นะครับ โอเค แล้วก็เข้าเกมตามปกติเลยครับ โอเค แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็ลงได้แล้วครับ แค่นี้เอง โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย